ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ขอสิเฮ็ดเมนูซุปผักใบเลื่อยจ้า หรือบางคนเพิ่นก็เอิ้นผักชีผักชีฝรั่งเนาะแต่บ้านข่อยเอิ้นผักใบเลื่อย พี่น้องผักใบเลื่อย หอมๆจ้าใส่ลาบก็หอมใส่ต้มยำก็หอมเนาะเฮ็ดซุปก็หอมก็แซ่บจ้ะมาจ้าเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้าเพราะว่าข่อยล้างเตรียมไว้แล้วจ้าใส่เห็ดใส่ผักรวมต่างๆจ้ะสวดจานก็ดูเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะคุณชายแดนจ้ามากินผักแห้งหลายนั่นนะนั่นชิดิคะ
Oui, petit bébé.
อันนางไม่ได้กินผักนางสินอนมาหลับพี่น้อง คนมากินผักเนาะ ว่าเราก็ได้เป็นตานาย <laughs> คุณชายแดนดิฉัน มากหลายผักมาจ้ะบัดนี้เมนูซุปวันนี้จ้ะซุปผักชีฝรั่งหรือว่าผักใบเลื่อยแล้วจ้ะมาจ้าเริ่มกันเลยจ้าขั้นตอนแรกเขาก็ล้างผักให้สะอาดก่อนจ้าแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงหม้อจักหน่อยจ้ะมาจ้าบัดนี้พี่น้องคนนะคุณชายแดนดิฉันนางดีใจที่ได้กินซุปผักนี่จ้าพี่น้องใส่น้ำสะอาดลงไปจักหน่อยจ้ะแล้วก็ใส่ผักใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งแล้วก็เห็ดรวมผักรวมต่างๆจ้าลงไปจ้ะ <laughs> เห็นบ่หอมหอมขนาดท่านได้ซุปเลยได้ให้พี่น้องเทลงไปจ้ะเป็นแต่แซ่บขนาดนั้นเต็มจานปรุโอ้ <laughs> เต็มหม้อ <laughs> เต็มหม้อเลยพี่น้องโอ้จนแต่สะอ่อนเนาะต้มไปอีกพี่น้องปิดฝาต้มไปจ้าจากสิบนาทีให้มันสุกจ้ะพี่น้องปิดฝาจ้ะต้มไปประมาณจากสิบนาทีเดี๋ยวไปปั้นกันจ้ะต้มมันสุกเดือดแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวค้นก่อนจ้ะเดือดแล้วจ้าผักชีค่อยโอ้อายทวนทวนคนมันจะได้สุกเร็วพี่น้องจะได้สุกทั่วกันเห็นบ่เต็มจานต้มออกมามันยุบพี่น้องเหลือหน่อยเดียวนึงสงหลายซื้อเห็นมันไอ้ถึกความร้อนแล้วมันยุบลงผักต้มไปอีกจ้าสักห้านาทีสุกแล้วจ้าพี่น้องต้มผักไอ้ผักชีฝรั่งผักใบเลื่อยกับผักรวมต่างๆแล้วก็เห็ดสุกแล้วเขาก็ตักใส่โถจ้ะเอาไปปั้นปั้นให้มันละเอียดนะจ๊ะพี่น้องต้มประมาณจักสิบนาทีบ่ต้องต้มโดนหรอกพี่น้องสิบนาทีก็ได้แล้วแป๊บเดียวจะผักง่ายๆจ้ะแซ่บๆมีประโยชน์หลายจ้ะมาปะนี่เอาไปปั้นกันจ้ะจ้าปิดฝานี่จ้ะพี่น้องต้มสุกแล้วก็มาใส่โถปั้นนะจ๊ะ จ้าพี่น้องปั้นอีกรอบนึง จ้าเสร็จละบัดนี้เข้ากับไป เทใส่หม้อตุ๋นไปอีกจ้ะจากนาทีหนึ่งจ้าพี่น้องปั้นละเอียดแล้วผักชี ผักชีฝรั่งหรือว่าผักใบเลื่อยจ้ะ น้ำพอดีแล้วจ้ะ จานหนึ่งมึง ได้พุละพุละถ้วยพอดี ปิดฝาจ้ะ
Sur l'espace client.
ปิดไว้พี่น้องคันบ่ปิดมันจะ กระเด็นใส่เฮาปิดไว้
Regarde, tu vas, tu regardes.
จะกระเด็นกระดอน
Transfert
เลอะเทอะไปเบิด เห็นบ่เริ่มแล้ว
Bah, j'y vais en même temps que toi.
นะ
Voilà,
กระเด็นแล้วนะ
connecté.
ตุบตับตุบตับแล้วนะ
Et euh, attends, il faut, il faut que j'aille sur.
เดี๋ยวให้มันเดือดอีกจักหน่อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยมากินเลย
Alors, euh,
ได้แล้วจ้าซุป
centre d'aide, voilà. À centre d'aide, tu regardes après.
แต่แซ่บบ่เสร็จแล้ว จ้ะ
Compte il faut que tu descendes. Il faut descendre.
ซุปผักชีพี่น้อง
Écoute-moi. Là,
ง่ายๆพุละถ้วยกับคุณชายแดนพี่น้อง
centre
ตักใส่ถ้วยไปกิน บ่ต้องปรุงใส่หยังจ้ะรสชาติผัก
centre d'aide. Alors, mets-moi la vidéo que je vois.
รสชาติผักแซ่บๆ
Parce que fais voir, fais voir ta vidéo, toi.
ซุปผักชีหรือซุปใบเลื่อยนั่นเองจ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเบิ่งดูๆด้วยจ้าฝากช่องอรวรรณกับคุณชายแดนเนี่ยด้วยจ้า ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดซับด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า